ข่าวเกี่ยวกับความผิดพรบประชามติ กลายเป็นเรื่องขำขันรายวันไปเสียแล้ว ตั้งแต่การจับเด็ก 8 ขวบ เด็ก 15 ขวบ เด็กดาวน์ซินโดรม ไปจนถึงลิงแสม ล่าสุดคำว่า กาโน อันเป็นยี่ห้อกาแฟ ก็กลายเป็นสิ่งต้องห้ามในช่วงรณรงค์ประชามติ จนมีคนสงสัยว่าคำว่าโน อาจกลายเป็นคำต้องห้ามชั่วคราวในสังคมไทย มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกา ใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 19:30 น.ถึง 20 น.วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่ว่าหลากหลายคดีฉีก บัญชีรายชื่อประชามตินะคะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกกลัวนะคะรู้สึกจะต้องระมัดระวังตัวหรือว่าตอนนี้ชักจะขำแล้วล่ะคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะทาง Facebook ของ Voice TV แล้วก็ทุกๆช่องทางของ Social Media อย่าลืมติด #InHerView ด้วยนะคะหรือวันนี้มี Hashtag ใหม่ค่ะคุณผู้ชมแขกโดนแซวว่าเอ๊ะชื่อคำ ผกาเนี่ยชื่อเต็มๆชื่ออเมริกาโน่หรือเป็นคำ ผกาโน่หรือเปล่านะคะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าคำนี้กำลังจะฮิตกันค่ะก็อย่าลืมส่งความคิดเห็นมาคุยกับเราลองมาทบทวนก่อนนะคะว่าหลากหลายคดีที่ว่านั้นนะคะจากที่ขำกลัวหรือรู้สึกแปลกๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปได้ยังไงมาสรุปกันเลยค่ะถ้าเป็นคดีเด็กเยาวชนนะคะคุณผู้ชมมี4คดีด้วยกันวันที่19กรกฎาคมนะคะเด็กหญิง8ขวบ2คนฉีกบัญชีรายชื่อประชามติที่จังหวัดกำแพงเพชรคดีนี้นะคะทีแรกก็บอกว่าโอ๊ยเด็กทำไปด้วยความไร้เดียงสานะคะไม่มีบทลงโทษอะไรแต่ปรากฏว่าวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านายสุรพงษ์ธนสังนุชิตเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าการกระทำของเด็กหญิง2คนแม้ว่าจะทำไปด้วยความไร้เดียงสารู้เท่าไม่ถึงการแต่ตนก็ต้องดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากทรัพย์ของราชการเสียหายหน่วยงานก็ต้องดำเนินการร้องทุกข์การลงโทษขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะคะถ้าหากไม่ทำเดี๋ยวจะหาว่า เจ้าหน้าที่กกต.เนี่ย ละเลยการปฏิบัติหน้าที่อาจจะผิดมาตรา 157 ได้ วันที่ 22 นะคะ เยาวชน1คนนะคะที่จังหวัดสตูลก็มีการฉีกแล้วก็เผาบัญชีรายชื่อประชามติค่ะ แล้วที่จังหวัดระยองนะคะปรากฏว่าก็มีเด็กนักเรียนม.1 ม.2 4 คนนะคะก็บอกว่า ก็ไปฉีกมาจริงๆนะคะคิดว่าเป็นกระดาษเก่าแล้วจึงฉีกทิ้งหลังจากนั้นก็เอามาเผาเล่นก็ทำไปด้วยความไม่รู้ เด็กชาย7ขวบอีก1คนนะคะที่จังหวัดลพบุรีก็ไปฉีกบัญชีรายชื่อประชามตินี่ก็เข้าใจว่าเด็กคงจะอะไรอ่ะคุณผู้ชมไปเห็นชื่อบนบอร์ดหรืออะไรคึกคะนองหรืออะไรก็เอามาฉีกเล่นประเด็นก็คือว่ากกต.เอาจริงเอาจังมากนะคะก็ตามจับหมดเลยนะคะจะแบบ8ขวบ7ขวบหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็กรณีผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมนะคะไม่ใช่เด็กนะคะอายุ38ปีที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ เผาบัญชีรายชื่อประชามติอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนแล้วอีกเรื่องหนึ่งนอกจากคนแล้วยังมีปรากฏการณ์วุ่นวายอีกคุณผู้ชมนะคะที่จังหวัดพิจิตรปรากฏว่าไปเจอนะคะบอกว่า กระดาษประกาศรายละเอียดการออกเสียงประชามติที่ติดอยู่หน่วยตรวจสอบรายชื่อถูกฉีกไปจำนวน7แผ่นจากทั้งหมด10แผ่นเสียหาย12แผ่นนะคะใครนะคะใครเป็นคนกระทำการเหล่านี้ฝูงลิงแสมที่อาศัยอยู่บริเวณวัดหาดมูลกระบือเกือบ100ตัวค่ะยกฝูงขึ้นไปฉีกกระดาษออกเสียงลงประชามติ ผู้ใหญ่บ้านนะคะมาพบเข้าก็ไล่ฝูงลิงออกไปแต่ลิงค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีความหวาดหวั่นต่ออำนาจรัฐใดๆทั้งสิ้นค่ะยังคงถือกระดาษที่ฉีกแล้วติดมือไปด้วยอีกหลายแผ่นนะคะ จึงทำการล้อมจับลิงนะคะฝูงลิงดังกล่าวพอล้อมจับนะคะฝูงลิงได้ทิ้งกระดาษบัญชีรายชื่อแล้วปีนไต่หลบหนีไปจึงต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน นี้ฝูงลิงนะคะบอกว่าเกือบ100ตัวเนี่ยยกฝูงเข้าไปบนศาลาวัดฉีกบัญชีรายชื่อจนปี้ป่นบางตัวนะคะยกถือไปแล้วก็วิ่งเยาะเย้ยตำรวจแล้วก็คนที่ไล่ที่ไม่สามารถทำอะไรกับฝูงลิงเหล่านี้ได้ทางกกต.ก็น่ารักมากเลยนะคะ ไปผูกมิตรกับลิงบอกว่านายประยูรจาก พัชรกุลซึ่งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตรแล้วก็ดร.สุรชัยมณีประกรณ์ค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมพร้อมด้วยชาวบ้านบอกว่าไล่ก็ไม่เป็นผลนะคะต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วค่ะลิงไม่มีหวาดหวั่นต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและอำนาจรัฐใดๆทั้งสิ้นนะคะมีการเยาะเย้ยถักถางจึงต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบก็เอาผลไม้กล้วยแตงโมถั่วฝักยาวแตงกวาจำนวนมากนะคะไปเลี้ยงฝูงลิงเพื่อเป็นการผูกมิตรไมตรีแล้วก็เอาบัญชีรายชื่อใหม่ไปติดนะคะโอ้โหวุ่นวายมากเลยค่ะเรื่องการลงประชามติของเรานะคะทั้งเด็กทั้งลิงทั้งอะไรก็ไม่รู้ทำไมจ้องจะทำลายรายชื่อของกกต.จังเลยนะคะ นักข่าวไปสัมภาษณ์สัตวแพทย์ค่ะบอกว่าลิงเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะคะช่างสังเกตเป็นที่หนึ่งมีอะไรมาเกะกะขวางตาหรือเกิดสิ่งใหม่ๆก็มักจะแสดงความอยากรู้อยากเห็นเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไม่อยากให้ลิงมาวุ่นวายนะคะถ้ารู้ว่าจะต้องไปติดในที่ที่ลิงอาศัยอยู่เนี่ยควรจะติดบอร์ดที่มีกระจกกั้นนะคะ เรื่องลิงก็ว่าขำแล้วคุณผู้ชมยังมีขำกว่านั้นอีกนั่นก็คือตอนนี้เป็นประเด็นกันมากเลยเรื่อง คำพกาโน่นี่แหละไม่ใช่คำพกาโน่นะคะเรื่องกาแฟกาโน่นี่แหละก็ไปเจอนะคะไปเจอธงปักบริเวณสองข้างทางนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีตัวอักษรสีแดงค่ะเขียนว่า กาโน่แต่ทีนี้เนี่ยคำทับศัพท์ใช่ไหมคะเราจะไม่ใส่วรรณยุกต์แม้ว่าจะอ่านว่ากาโน่แต่ว่าเวลาเขียนให้ถูกอักขระภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกาโนโอ้โหชวนให้คิดนะคะว่าธงนี้ไปชักชวนให้ประชาชนเนี่ยไปโหวตโนพรบประชามติหรือเปล่านะคะจนจะต้องมีการขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมบอกว่าขอร้องขอหยุดโฆษณาขอหยุดปักธงนะคะเหล่านี้ล่วงหน้าชั่วคราวก่อนเพราะว่าคำว่ากาโนเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดคนก็เลยเอามาเล่นเป็นมีมนะคะอยู่ในโซเชียลมีเดียกันใหญ่เลยว่าต่อไปนี้อเมริกาโน่ก็จะกินไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะแล้วยังมีสบู่กาโน่อีกตั้งหลายยี่ห้อมีอะไรอีโนกาโนเยอะแยะไปหมดของพวกนี้นะคะอาจจะหมิ่นเหม่ต่อการผิดพรบประชามติอันนี้ก็เป็นอารมณ์ขันแบบคนไทยทีนี้คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตขอย้อนนิดนึงนะคะเมื่อก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง2 กุมภาไม่ใช่แค่เด็กไม่ใช่แค่ลิงนี่ก็มีคนวาดการ์ตูนนะคะว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีลิงเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือว่า เราไม่เคยเราจัดการเลือกตั้งมาตั้งเยอะตั้งแยะลิงมันก็อยู่ในวัดนี้มาตั้งนานทำไมในการจัดการเลือกตั้งครั้งก่อนๆมาลิงไม่มาฉีกบัญชีรายชื่อล่ะคะมันจะมาเจาะจงอะไรจะมาฉีกเอาตอนนี้แล้วในการเลือกตั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีเด็กมือบอนจะมาถึงมาฉีกมาเอาไปเผามาเข้าใจว่าเป็นกระดาษเก่าหรือว่าเมื่อก่อนก็มีแต่เราก็มีสติสัมปชัญญะพอจะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันไม่ใช่การทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งมันเป็นเด็กมือบอนเด็ก8 ขวบอ๋อคนนี้เป็นดาวน์ซินโดรมมันก็เลยไม่เป็นข่าวนะคะอ๋อหรือลิงมาฉีกก็อาจจะทำการไล่แล้วเอามาแปะใหม่เหมือนอาจจะไม่เป็นข่าวแต่เผอิญว่าปีนี้เรามีสถานการณ์พิเศษนะคะเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมาแต่ที่แขกจะย้อนก็คือว่า ตอนที่เลือกตั้ง2 กุมภานะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเหตุเกิดที่จังหวัดชุมพรเนี่ย เจ้าหน้าที่สภ.เมืองจังหวัดชุมพรนะคะรับแจ้งพบหีบบัตรลอยน้ำมาติดอยู่ริมตลิ่งที่ตำบลทุ่งคานะคะ มีกล่องลังพับสีเขียวรูปธงชาติตราสัญลักษณ์กกต.ซึ่งใช้ในหน่วยเลือกตั้งนะคะเจอหีบแบบนี้นะคะสอบสวนพบว่า2สัปดาห์เนี่ยมวลชนกปปส.เข้าปิดล้อมกดดันเจ้าหน้าที่ไม่ให้นำหีบบัตรออกจากคูหาสถานที่มีการตั้งเวรยามคอยตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่กกต.นะคะทำให้ไม่มีเจ้าหน้าที่กกต.กล้าเข้าไปดูแลซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมพยานหลักฐานติดตามจับกุมคนร้ายต่อไปคือแขกรู้สึกว่าไอ้คดีที่ไปเจอหีบบัตรลอยน้ำแล้วก็มีตรากกต.อะไรอย่างเงี้ยมันรุนแรงซะยิ่งกว่าเด็กไปฉีกหรือว่าลิงไปฉีกซะอีกนะคะแล้วก็ดูเป็นคดีที่ซีเรียสมากกว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยนะคะกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นกรรมการเลือกตั้งละค่ะว่าความรุนแรงต่างๆนะคะเกี่ยวกับคดีผิดพระราชบัญญัติเลือกตั้งหรือพระราชบัญญัติการลงประชามติ ทำไมนะคะมันจึงปฏิบัติไม่เหมือนกันระหว่างตอน2กุมภากับปัจจุบันนี้ค่ะกับวันลงประชามติที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่7สิงหาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด 7 ปีซ้อน
กลับมาพบกับรายการ In Her View ในช่วง In Your Voice นะคะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณสมชัยค่ะ
ครับขึ้นพันคำ ผกาครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมชัยคะ หลายๆคนบอกว่าการจับเด็กนะคะตั้งหลายเคสเนี่ยประมาณ4เคสเนี่ยแล้วก็กับคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมอีก1รายเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่าคะ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น นะครับคือการทำลายเอกสารของทางราชการเนี่ย ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะเป็นตำรวจก็ดี หรืออาจจะเป็นทาง ผู้บริหารของกกต.ในจังหวัดก็ดีเนี่ย จำเป็นต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี นะอันนี้เป็นไปตามกฎหมาย นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แจ้งความดำเนินคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ผิด เจ้าหน้าที่กกต.เองก็ผิด ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่เมื่อแจ้งไปแล้วนะครับทางตำรวจเองก็คงจะต้องดำเนินการ สอบสวนข้อเท็จจริง แล้วถ้าไปปรากฏว่าหนึ่ง ผู้กระทำความผิดเป็นเด็กนะครับ หรือเป็นการกระทำโดยไม่เจตนา หรือรู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะสรุปเรื่องส่งไปยังทางอัยการ ในขั้นของอัยการนั่นแหละจะเป็นขั้นซึ่งจะดำเนินการสั่งไม่ฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้นในเคสของเด็กที่อายุต่ำกว่า10 ขวบเนี่ย กระบวนการต้องเดินหน้าไปก่อน แล้วก็เราก็คาดว่าในขั้นของอัยการนั้นอัยการจะไม่ฟ้องดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าไม่ทำเลยตั้งแต่ต้นได้ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ทำเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย ก็จะถูกฟ้องดำเนินคดีอีกข้อหาหนึ่ง คือถูกฟ้องดำเนินคดีในฐานะที่ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเห็นใจทางเจ้าหน้าที่ก็นิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาจำเป็นต้องมีการดำเนินการแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ไป ยกเว้นผ่อนคลายแก้ไขได้ หลายต่อหลายเรื่องเนี่ยประชาชนไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของชื่อคำนำหน้ายศของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยก็รู้อยู่ คนทั้งประเทศก็รู้ว่าท่านเป็นพลเอก นะทำไมในบัญชีรายชื่อเนี่ย เจ้าหน้าที่เขตพญาไทเนี่ยไม่รู้จักที่จะเปลี่ยนเป็นพลเอกไปซะเลยอย่างนี้เป็นต้น หรือเคสของท่านวีรพงษ์รามังกูลซึ่งมีชื่อเกินขึ้นมา
ค่ะ
หลายท่านก็บอกท่านก็แถลงต่อสื่อแล้ว ทำไมเขตเนี่ยไม่เอาออกเสียทำไมต้องให้ท่านไปแจ้งด้วย คำตอบก็คือว่าทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครสามารถทำแทนใครได้ ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ต้องไปแจ้งเองด้วยตัวเอง ท่านวีรพงศ์ก็ต้องไปแจ้งเองด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็คือถือเป็นมาตรฐานทางกฎหมายเดียวกัน ดังนั้นก็ขอความเห็นใจครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยแม้ว่า
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอยากที่จะไม่ดำเนินคดีอะไรก็ตามนะแม้กระทั่งพูดตามตรงนะ ผมเองก็ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ของเราในต่างจังหวัดว่า รู้ว่าเป็นเด็ก ก็ไม่ต้องทำกันแล้วกันนะรู้ว่าเป็นเด็กก็ถือว่าแล้วกันไป
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ แล้วถ้าเขาโดนฟ้องเรื่องละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ย อาจารย์สมชัยช่วยเขาไหม นะผมก็บอกถ้าอย่างนั้นนั่นก็ดำเนินการตามขั้นตอนไปแต่ยังไงก็ตามเนี่ยพยายามที่จะ
ค่ะ
ทำเหตุการณ์ที่ชัดเจนว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของทางการเมือง ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่มีคนที่ประสงค์ตั้งใจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการแต่เป็นเรื่องของคนที่อาจจะไม่ได้เจตนาเป็นเด็กซึ่งอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรนึกว่าเป็นของเล่น
ทีนี้ค่ะทีนี้แขกถามนิดนึงค่ะ
นะแต่ว่าในขั้นตอนก็คือว่าคงไปถึงอัยการแล้วก็ไม่ฟ้องครับอันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้แขกถามนิดนึงว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ
มีเยอะแยะครับแต่ว่า
เด็กนะคะที่เด็กมาฉีกมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเยอะแยะครับต้องเรียนตามตรงครับว่า
ค่ะ
มันเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ คุณคำ ผกานึกถึงอยู่กรุงเทพเนี่ย ถามว่าคนขับรถฝ่าไฟแดงแต่ละวันเยอะไหม
ค่ะ
เยอะเต็มไปหมด แต่คนที่ถูกจับกุมมีเท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่คน
อืม อืม
คำถามคือเกิดขึ้นจากอะไร ก็เกิดขึ้นจากการที่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ย เขามีการที่จะรายงานเหตุการณ์ นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนแล้วก็ต้องรีบดำเนินการอย่างจริงจังในการหาคนผิดต่างๆมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเห็นใจเขาครับว่าถ้าเขาไม่ทำช้านี่ก็ยังโดนย้ายเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนช่วยกันดูเต็มไปหมด
ค่ะ
แต่ความจริงเรื่อง
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่เมื่อก่อนไม่ได้เคร่งครัดเท่านี้คืออาจจะมีแต่ไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ไม่รายงานค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับคือเล่าตามตรงนะครับผมก็ถามเจ้าหน้าที่ของผมก็เพิ่งมาอยู่2
ค่ะ
ปีนะ แต่ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ของทางกกต.ว่าเลือกตั้งครั้งก่อนๆเนี่ยมันมีหรือเปล่าที่ฉีกทำลายเขาตอบไงครับเขาบอกว่ามันก็มีเต็มไปหมดแล้วครับแล้วคุณทำยังไงเขาฉีกแล้วก็ไปติดใหม่
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ฉีกแล้วก็ฉีกอีกแล้วก็ติดใหม่ติดไปเรื่อยๆแต่ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับแล้วก็บอกว่าบางครั้งนะฮะ
ค่ะ
อย่างบัญชีรายชื่อเนี่ยหัวคะแนนเป็นคนขโมยก็ยังมี
อืม
นะฮะคือหมายความว่าพอไปติดที่หมู่บ้านแล้วเนี่ยหัวคะแนนก็มาดึงไปทั้งชุด
ค่ะ อืม
เพื่ออะไรอ่ะเพื่อที่ว่าจะไป
ค่ะแต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่กกตไม่กลัวเหรอคะว่าจะโดนมาตรา157แบบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องของการที่เหมือนกับทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะซึ่ง ถูกเรียกว่าสังคมจับตามากเหมือนขณะนี้
อืม
เรียนตามตรงนะ
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ก็เกรงไปหมด อย่างเมื่อวานท่านผบ.นครบาล1นะครับผบ.นครบาลน.1เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็โทรมาปรึกษาท่านบอกตำรวจนี่เกรงไปหมดแล้ว
อืม
น่าจะทำยังไงดีจะขอเป็นว่า ถ้ามันหายขึ้นมาเดี๋ยวตำรวจก็เดือดร้อนอีกจะขอเป็นว่า
ค่ะ
17 นาฬิกาเนี่ย <laughs> ก็จะสั่งไปเลยทุกโรงพักไปปลดมาให้หมดแล้วก็ไปเก็บมาไว้ที่โรงพัก
ค่ะ อืม ค่ะ แล้ว 8 โมงเช้าไปติดใหม่
แล้วตอนเช้า ไปติดกันใหม่
ค่ะ
ผมก็บอกท่านไปเดี๋ยวผมขอถามเจ้าที่ของผมนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ถามเจ้าที่บอกไม่ได้อาจารย์ทำอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่า ทางกกต.เนี่ยไปอนุญาตให้เกิดการกระทำผิดระเบียบของการปฏิบัติอีก
เกิดการเคลื่อนย้ายเอกสารอีก
ใช่ใช่
ค่ะอาจารย์คะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็ต้องบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านก็ต้องช่วยๆกันดูไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าว่ามีอะไรที่มันไม่ได้เป็นเรื่องซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตนักเนี่ย ก็อย่าไปทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายทั้งประเทศเลย
อีก แล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ซึ่งหลายเรื่องบางทีก็ปลิว
ค่ะ
ลมพัดก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อค้าขโมยไปก็มีนะที่เป็นข่าวนะ
อาจารย์คะแขกขออีกเรื่องหนึ่งแขกติดใจมากที่บอกว่าตอนนี้ทุกคนเกรงหมดเลยตำรวจก็เกรงทำน้อยไปก็จะโดนทำมากไปก็หาว่าไม่มีเหตุผลกรณีกาโน่เนี่ยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เรื่องกาโน่คือเรื่องที่อุบลใช่ไหม
เนี่ย ที่ศรีสะเกษกาแฟอะค่ะอาจารย์แล้วก็ต้องไปขอร้องว่าอย่าเพิ่งติดธงโฆษณากาแฟนี้ได้ไหมเพราะว่ามันดู
ที่ ศรีสะเกษอ๋อครับครับครับเห็นข่าวอยู่ อันนั้นทางผู้ว่าใช่ไหมผู้ว่าของศรีสะเกษไปขอร้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือทำเพราะเกรงมากไปหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนครับคือบางทีอะไรบางทีเห็นอะไรแวบๆขึ้นมานะมันก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะใส่เสื้อโหวต yes โหวต no ก็ใส่ไปสิ
ค่ะ
นะใครที่จะติดป้ายหน้าบ้านก็ติดไป
ค่ะ
นะขออย่าเพียงแค่ว่าอย่าไปปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวาย
อย่าปลุกระดม แล้วสุดท้ายค่ะอาจารย์แขกขออีกคำถามหนึ่งแขกขอย้อนถามคดีเก่านิดนึงคดีที่ทุ่งคานะคะอาจารย์
นะครับ ครับ ทุ่งคาเรื่องไหนครับ
ที่ ค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะที่มีหีบ
เรื่องไหน
มีเรื่องที่นะคะที่จังหวัดชุมพรที่มีคนร้ายงัดกุญแจนะคะของโกดังแล้วเอาเอกสารที่ส่งมาจากกกต. 2,000 ชิ้นออกไปแล้วจนสุดท้าย
วันไหนฮะ
เมื่อ 31 ตุลาค่ะคดีเก่าที่ไปพบหีบบัตรลอยน้ำมาติดริมตลิ่งคลองที่ตำบลทุ่งคา
อ๋อผมไม่ทราบรายละเอียดเลยจำไม่ได้นะฮะเปิดไม่ได้ให้ผมเตรียมข้อมูลไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ต้องขอโทษจริงๆพอดีแขกเพิ่งมานึกออกว่ามันเคยมีคดีที่รุนแรงกว่าเรื่องการฉีกบัตรเลยก็เลยค่ะ
นะครับ อันนั้น 31ตุลาปีไหนครับ
ตั้งแต่เลือกตั้ง2 กุมภานะคะ
อ๋อ จำเหตุการณ์ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์เยอะมากหลายต่อหลายเรื่อง
ค่ะ อันนั้นเอกสารของกกตเนี่ยถูกขโมยไปประมาณ
นะครับ
2,000 ชิ้นนะคะค่ะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยมาตอบดีกว่านะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ ได้แต่ว่า
บางเรื่องเนี่ยบางทีก็จะไม่ได้รู้ทุกเรื่องไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่คดีมันเยอะมากจริงๆแต่วันนี้แขกขอบคุณอาจารย์สมชัยมากนะคะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเลย
ใช่ครับใช่นะฮะ ก็ยิน ดีครับมีอะไรที่ช่วยกันได้ก็จะช่วยก็อยากจะฝากทางรายการไปว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอกสารดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นเอกสารราชการก็อย่าไปทำให้เกิดความเสียหายเลย
ค่ะ ค่ะ
เราติดซ้ำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้ภาพของบ้านเมืองดูไม่ดีนะว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเด็กๆจริงๆเนี่ยก็เรียนตามตรงว่าไม่ต้องกังวลใจครับท้ายที่สุดเนี่ยกฎหมายก็คงไม่ได้เอาผิดอะไรอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เกร็งจนเกินไปนะคะอาจารย์เราจะ <laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าขณะนี้ ใช่ อย่าไปเกรงจนเกินไปนะฮะ ทำสบายๆดีกว่าครับนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับเสียงของคุณผู้ชมในช่วง In Your View ค่ะ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2% ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับรายการ In Her View มาดูความคิดเห็นจากแฟนเพจของมติชนออนไลน์นะคะที่มีต่อข่าวนี้กันค่ะคุณอภิรัตน์โอ้ วอแหวนเยอะมากเลยนะคะถัดจากเด็ก 8 ขวบลิงขันน้ำกาแฟลูกโป่งนี่ขยายผลหาผู้อยู่เบื้องหลังไปถึงยุงแล้วภัยคุกคามรัฐสมัยนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆก็คือคนที่เอา บัญชีรายชื่อไปเผาก็บอกว่าเอาไปเผาไล่ยุงนั่นเองนะคะคุณณภาวุฒิจริงๆวัตถุอันตรายให้โทษสูงขนาดนั้นเราควรเก็บให้ไกลจากประชาชน และให้มีตำรวจเฝ้า 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเอาไปเผาไล่ยุงบ้างลิงฉีกเล่นบ้างช่างไม่เกรงใจอำนาจคสช.กันเลยคุณมานพค่ะไม่มีดุลพินิจกันเลยหรือเรื่องแค่นี้หรือต้องทำให้ยิ่งใหญ่มาตรฐานความเป็นคนเหมือนกันหายไปไหนหมดสืบสวนสอบสวนเอาสิไม่เกี่ยวข้องก็ปล่อยปล่อยไปนะคะคุณหนึ่งค่ะทำออกมาใหม่ไม่ได้เหรอครับเด็กเสียอนาคตกันพอดีผู้ใหญ่บ้านนี้เมืองนี้เป็นอะไรกันไปหมดคุณเกรียงไกรค่ะ ยึดธง 47 อันแลกกับการที่เจ้าหน้าที่รัฐโฆษณาให้ขณะนี้บริษัทกาโน่คงบอกว่าคุ้มสุดๆไวรัลมากนะคะคุณอริวันค่ะกปปส.ปิดหน่วยเลือกตั้งไม่ผิดเบื่อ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 คุณอภิชัยนี่แขกอ่านตามที่เขาเขียนมานะคะแค่ร่างนะครับยังส่งผลข้างเคียงรุนแรงกับประชาชนขนาดนี้ลองคิดดูถ้าผ่านจะเป็นอย่างไร #InHerView ค่ะมาดูว่าความคิดเห็นของแฟนรายการเราจะแซ่บสู้มติชนออนไลน์ได้หรือเปล่าคุณติ๋วเขาขายกาแฟประชาชนก็รู้ว่าเป็นยี่ห้อกาแฟพอทำแบบนี้เลยยิ่งเป็นข่าวดังตอนแรกไม่ได้นึกไปถึงเรื่องกาโน่หรอกนะตลกไม่นึกถึงเรื่องกาโนหรอกนะตลกมากค่ะคุณนลินีจริงๆแล้วมันคงเกิดขึ้นบ่อยพอดีช่วงนี้ประเทศเราค่อนข้างเซนซิทีฟกระดาษโดนฉีกหรือได้ยินอะไร no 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 ก็ผ่านท้อแท้จับด่าไปหมดตั้งแต่เด็กยันลิง คุณปิยรัตน์อยากกินกาแฟอเมริกาโน่ซะแล้วสิคุณนลินีคิดว่าช่วงนี้คงต้องกินอเมริกา yes ไปก่อนนะคะฮ่าฮ่าฮ่าคุณเท้าแชลมอีกแล้ววิตกจริตกันเลยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ล้มไม่โกงและไม่อายพม่าตอนนี้ก็เริ่มอายลิงและ <laughs> แหมแฟนรายการเราติดแฮชแท็กมาก็แซ่บไม่แพ้ของมติชนออนไลน์เลยนะคะก็นั่นแหละค่ะคุณสมชัยบอกแล้วนะคะว่าเป็นธรรมชาติอยากติดป้ายใส่เสื้ออะไรใส่ไปเลยนะคะขออย่างเดียวอย่าปลุกปั่นยุยงเพราะฉะนั้นอนาคตอยู่ในมือของเรานะคะจะอเมริกาโน่หรืออเมริกา yes เนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลเลยค่ะวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ